คือในวันนั้นน่ะทั้งสองคนจะเรียนตามปกติ แต่ว่าในคาบสุดท้ายอ่ะนาย A จะไม่เรียน แล้วจะยืนที่หน้าโรงเรียนเพื่อที่จะรอให้ใครสักคนหนึ่งเดินออกมาเป็นคนแรกหน้าโรงเรียน และเขาก็จะยิงคนคนนั้นทิ้งในทันทีเลย เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยไอ้คำว่าสมบูรณ์แบบเนี่ย ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยในสมัยเรียนเนี่ยเคยใช้คำนี้กันบ้างหรือเปล่าหรือว่าพอจะเข้าใจคำคำนี้กันบ้างหรือเปล่า คือในสมัยเรียนนะครับผมว่าเด็กๆทุกคนน่ะน่าจะเคยใช้จินตนาการของตัวเองในการที่จะเล่นเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง อาทิเช่น สร้างลังกระดาษขึ้นมาเป็นที่สูงๆทำเป็นฐานทัพบ้างหรือว่าเอาฐานเนี่ยมาทำเป็นที่หลบภัยสำหรับการเล่นกับเพื่อนๆบ้าง หรือว่าบางทีเนี่ยเราก็จะซื้อพวกปืนอัดลมอย่างเงี้ยมาไล่ยิงกับเพื่อนๆแล้วก็คิดว่าตัวเองอ่ะ เป็นตำรวจเป็นผู้ร้าย หรือถ้าฮิตๆหน่อยในสมัยนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็น Counter Strike นะที่ตัวเราเองอ่ะจะรับบทเป็นผู้ร้ายกับคนดีใช่ไหมที่ไล่ยิงกันในเกมเนาะเออ แล้วทีเนี้ยฮะเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งใน สหรัฐอเมริกา คือเรื่องนี้มันมีเด็กอยู่สองคน อยู่ใน ชั้นมัธยมต้นทั้งคู่เลยนะครับ แล้วเด็กทั้งสองคนเนี่ย ด้วยความที่อยู่ในวัยวัยรุ่นตอนต้นเนาะเขาก็อยากที่จะจำลองว่าตัวเองอ่ะเป็นคนปล้นธนาคารหรือว่าเป็นคนก่อการร้ายในโรงเรียน ทีนี้เขาก็เลยเริ่มวางแผนกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะอยากเป็นวายร้ายในโรงเรียนเนี่ย เราพอจะมีวิธีไหนบ้างที่เราพอจะทำเหตุการณ์แบบนี้ให้มันเกิดขึ้นได้ ด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะ คันว่าจะเล่นแบบน้ำสมมุติอ่ะ มันคงไม่ท้าทายมันคงไม่สมจริงเท่าไหร่ ตัวของเด็กสองคนนี้ผมให้ชื่อว่า A กับ B ก็แล้วกัน ตัวนาย A เองเนี่ย เขาก็เลยคุยกับนาย B บอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะเล่นโจรยิงคนอื่นเนี่ยหรือว่าเราจะเล่นเป็นพนักงานปล้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราต้องทำจริงๆดิ เอางี้ บ้านนายอ่ะพอจะมีอาวุธอะไรให้เราเอามาใช้ในการก่อเหตุการณ์จริงๆบ้างหรือเปล่า ตัวของนาย B ก็เลยบอกว่า เฮ้ยที่บ้านเราอ่ะ พ่อเรามีปืนเก็บไว้พ่อเราเป็นตำรวจ เราอ่ะแอบไปเอาปืนของพ่อเรามาทำเหตุการณ์แบบนี้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะ ทีนี้ฮะพอเริ่มที่จะมีประเด็นกันขึ้นมาเนี่ยเริ่มที่จะคิดว่าเฮ้ยการทำให้โรงเรียนมันเป็นการก่อการร้ายได้จริงๆเนี่ย เขาก็เลยเริ่มวางแผนเลย วันจันทร์ วันนั้นก็ไปโรงเรียนเหมือนกัน ก็ไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บด้วยความที่คิดแผนมาแล้วเนาะ พอถึงช่วงพักกลางวัน เขาก็มานั่งคุยกันเลยบอกเฮ้ย แผนเราอะเอางี้ไหม เดี๋ยวเราอะจะทำแบบนี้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 นะ วางแผนมาปุ๊บ เพื่อนก็เฮ้ยเอาดิหุยแผนดีเลยอะชอบเลยชอบเลยเอาเอาแผนนี้แผนนี้แหละ วันจันทร์เป็นวันที่วางแผน วางแผนเสร็จปุ๊บ กลับไปเรียนต่อ วันอังคาร หลังจากที่วางแผนวันจันทร์เสร็จพอวันอังคารมาโรงเรียน ไอ้เพื่อนคนชื่อบีเนี่ยบอกว่า เฮ้ยไอเอ กูไปขโมยปืนพ่อมาได้แล้ววะ เนี่ยปืนอยู่ในกระเป๋าเนี่ย พร้อมเริ่มเลยไหมพร้อมเริ่มเลยไหม ตัวของคนชื่อ เอ ก็เลยบอกว่า เฮ้ยยังไม่ได้หรอกจะเริ่มตอนนี้ยังไม่ได้เอางี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ดูลาดราวสังเกตการไปก่อนแล้วถ้ามันได้เรื่องยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยเริ่มวันพฤหัสกันแล้วกัน อ่ะวันที่สองเป็นวันขโมยปืน ขโมยปืนสำเร็จปุ๊บไปเรียนต่อตกเย็นกลับบ้านตามปกติ เช้าวันรุ่งขึ้น เป็นวันพุธ วันนั้นก็มานั่งสังเกตลาดราวเลยว่าเฮ้ย โรงเรียนเราวันเนี้ยทุกคนน่ะทำกิจกรรมอะไรบ้าง อย่างเช่นอาจารย์สอนกี่โมงอาจารย์เปลี่ยนคาบกี่โมงอาจารย์เลิกเรียนกี่โมง นั่งสังเกตการเลยคือวันนั้นไม่เข้าเรียนเลยสักคาบเดียว เพื่อที่จะวันรุ่งขึ้นเนี่ย จะได้เริ่มลงมือสักทีว่าเราจะกลายเป็นผู้ร้ายในการมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับโรงเรียน อ่ะวันพุธจบไปสังเกตการเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตกเย็น มาคุยกับเพื่อนสองคน A กับ B เนี่ยมาคุยกันบอกว่า เฮ้ย พร้อมที่จะเริ่มยังเนี่ยเราสังเกตมาทั้งวันแล้วเราเริ่มดูแล้วว่าใครเป็นยังไงพรุ่งนี้เริ่มเลยนะอยากจะเป็นผู้ร้ายเต็มแก่แล้วอยากจะเล่นบทเป็นผู้ร้ายเต็มแก่แล้ว ทั้งคู่ก็เลยอ่ะโอเค ในเมื่อเราเตรียมความพร้อมกันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้ว จัดไป วันรุ่งขึ้น เริ่มแผนเลย คือแผนของทั้งสองคนนะครับเป็นแบบนี้ คือในวันนั้นน่ะทั้งสองคนจะเรียนตามปกติ แต่ว่าในคาบสุดท้ายอ่ะนาย A จะไม่เรียน แล้วจะยืนที่หน้าโรงเรียนเพื่อที่จะรอให้ใครสักคนหนึ่งเดินออกมาเป็นคนแรกหน้าโรงเรียน และเขาก็จะยิงคนคนนั้นทิ้งในทันทีเลย ส่วนตัวของนาย B เนี่ย หลังจากที่นาย A ยิงเสร็จแล้ว เขาจะวิ่งเข้าไปในโรงยิม แล้วก็เอาปืนอะไปไล่ยิงกันต่อ อ่าเอาปืนจากนาย A เนี่ยไปไล่ยิงคนที่อยู่ในโรงยิมทั้งหมดเลย นั่นคือแผนของพวกเขา วันนั้น หลังจากที่เรียนกันไปทั้งวันจนถึงคาบสุดท้าย นายเอก็เอาเลย เดินออกมาหน้าโรงเรียน มาดักรอเลยว่า ใครที่จะเดินออกมาหน้าโรงเรียนเป็นคนแรก จนเวลาถึงคาบสุดท้ายหมดลงเป้งมีเสียงออดดังกรี๊ง นักเรียนก็ต่างพากันวิ่งออกมาจากห้องเรียนเพื่อที่จะออกไปกลับบ้านบางคนก็ไปเข้าห้องน้ำบางคนก็เตรียมตัวที่จะออกนอกโรงเรียนกันละ นายเอก็เอามือหยิบปืนจ่อไปที่หน้าประตูเลยจ่อไปเล็งเลยว่าใครเดินออกมาต้องโดนเขายิงแน่นอน ระหว่างที่กำลังเล็งอยู่ มีอาจารย์คนหนึ่ง เดินออกมาจากโรงเรียน ชื่ออาจารย์ควิน พ่อนายเอเนี่ยเห็นว่าอาจารย์ควินเดินมาเนี่ย เขาเอาปืน ยิงเข้าไปที่หัวของอาจารย์ควินอ่ะ พังพังพัง สามนัด อาจารย์ควินเนี่ยสลบคาที่ตรงนั้นเลยคือยิงปุ๊บแล้วตัวฟุบหล่นลงไปข้างล่างเลย ตายคาที่เลย ทีนี้พอนักเรียนในโรงเรียนได้ยินเสียงปืนใช่ไหม เขาก็วิ่งแตกเจิงบางคนก็กรี๊ดบางคนก็วิ่งหนีตายหลบในโรงเรียนนะครับบางคนก็วิ่งไปหลบหลังต้นไม้บางคนก็วิ่งเข้าไปในโรงอาหาร ทุกคนต่างหนีตายกันหมดกรี๊ดดังสนั่นโรงเรียนเลย ทีนี้พอนายเอยิงเสร็จเนี่ย ตามแผนนายบีต้องเอาปืนเขาอะวิ่งเข้าไปในโรงยิมใช่ไหม นายบีก็เลยบอกเฮ้ย เสร็จยังเสร็จแล้วกูขอนะ แล้วนายบีก็เลยหยิบปืนปุ๊บ วิ่งเข้าไปในโรงยิมเลย นายเอก็ยืนดูอยู่ข้างนอกนะครับว่าเพื่อนจะทำสำเร็จตามแผนหรือเปล่า นายบีก็วิ่งเข้าไปแล้วก็เหมือนกับทำท่าจะยิงนะ แต่ไม่ยิง ไปยืนอยู่ในโรงยิมอ่ะ แล้วก็ให้คนที่เขาอยู่ในโรงยิมออกไปจากโรงยิมให้หมดเลยออกไปจากโรงยิมให้หมด แต่ไม่ยิงสักที ผู้หญิงก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดผู้ชายก็โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยวิ่งวิ่งวิ่งพากันออกมา จนในโรงยิมอ่ะไม่เหลือใครสักคนละ เหลือแค่นายบีแค่คนเดียวที่ยืนถือปืนอยู่ในโรงยิมอ่ะ ทีเนี้ยพอนายเอเนี่ยเห็นท่าไม่ดี คิดว่าเพื่อนน่ะทำเสียแผนแน่ ก็เลยวิ่งเข้าไปในโรงยิมครับวิ่งปุ๊บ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 ไปแย่งปืนจากนายบีมา แล้วก็เอาปืนที่ตัวเองถือ เป่าหัวของนายบีเพื่อนตัวเองอ่ะปัง ตายคาที่เลย แล้วหลังจากนั้นก็มีคุณครูวิ่งเข้ามาในโรงยิม แล้วก็พากันมาดูศพของนายบี แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นน่ะพอวันรุ่งขึ้น นายเอเองอ่ะได้ถูกยกย่องให้เป็นบุคคลกล้าหาญของโรงเรียน นายเอได้รับการยกย่องว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าหาญมากที่กำจัดผู้ร้ายในโรงเรียนได้ ซึ่งในเหตุการณ์ในวันนั้นก็มีการมอบรางวัลกันใหญ่โตเลยทั้งเหรียญทั้งถ้วยทั้งตรากล้าหาญอะไรก็มอบให้กับนายเอเนี่ยหมดเลย ซึ่งนายเอเนี่ยก็มาคิดทีหลังนะว่า นี่แหละ แผนที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เรื่อง ประมาณนี้ครับ